เพลงไทยนี้มีทำนองการร้องรับ สอดสลับระดับเสียงสำเนียงหวาน ล้วนสุภาพราบรื่นชวนชื่นบาน ฟังซาบซ่านวิญญาเย็นอารมณ์ ซึ่งแถลงแจ้งนิสัยให้ประจักษ์ เอกลักษณ์ชาวไทยได้เหมาะสม ว่าอ่อนหวานละเมียดละไมในสังคม ทั่วโลกชมไทยประเทืองเมืองยิ้มเอ่ย
สวัสดีท่านผู้ฟัง เสภา เรื่องราชาธิราช ได้ดำเนินมาแล้วหลายตอน เรื่อง ได้ดำเนินมาถึงตอนที่ พระเจ้าราชาธิราชยกทัพมาปราบปรามหัวเมืองที่แข็งกระด้าง ก็ได้ยกมารายล้อมเมืองทะละ ซึ่งยีกำกองเป็นผู้ครองอยู่ ยีกำกองรู้สึกตัวกลัวผิด จึงได้ออกมาเฝ้าเพื่อทูลรุกขโทษว่าได้ผิดไปแล้วแต่ว่าระหว่างนี้ยังไม่ได้ซักไซ้ไต่ถาม พระเจ้าราชาธิราชได้ให้สมิงอินทชีพเป็นผู้นำตัวไปซักไซ้ไต่ถามความผิด ขณะนี้สมิงอินทชีพได้นำยีกำกองมาซักถามแล้วเรื่องก็มายุติอยู่เพียงนี้ขอเชิญฟังตอนต่อไปณบัดนี้
ย บัดนั้น ยี่กำกองใจหานให้การ ว่า ข้าพระเจ้า เกรงราชายา จึงออกมานอบน้อม ยอมโดย ดี บัดนั้นท่านสมิง อินทชีพว่าไอ้นา ผี ให้การ เป็นสำนวนล้วนแต่ดี เห็นเสียที่จึงมา สาง มีพัก แต่ก่อนนั้นทำไม ไม่แจ้งเหตุ อยู่ในเขตหงสางอาณาจักร เมื่อครั้งการ พระเมนเกณฑ์พร้อมพรัก เจ้าเยื้องยักษ์อย่างไร จึงไม่ จร การกำราบปราบดาพี่เสกใหญ่ หัวเมืองไป พร้อมพรัง นาง สลอน เจ้าก็ไม่ ผันพาย ถวายพร ยังจะย้อนเยืองยักษ์ ชัก ประวิง
บัดนาย บัดนั้น อีกำกองรู้ตัว คิดกลัวยิ่ง จึงสารภาพรับ ผิด ข้าคิดจริง หมายจะชิง สมบัติ กษัตรา บัดนี้เห็น บุญญา บารมี ก็เป็นที่ ยามเยง เกรงหนักหนา รู้จักโทษใหญ่ หลวง ลวงอาชญา จึงออกมา ลุกโทษ ให้โปรดปราน
บัดนั้น สมิงอินทชีผู้เฒ่า จิตหาว หาน สั่งเสมียน คัดเขียนคำให้การ แล้วลนลานขึ้นเฝ้า เจ้าทา นี้ ครั้นถึงจึงครานเข้าไปเฝ้า คอยน้อมกราบบังคม ก้มแก่ สี จึงเปิดคำให้การอ่านทันที แล้วทูลชี้แจงซ้ำคำให้การ เมื่อ เมื่อนั้น พระเจ้ากรุง หงสา เอ่ยมหาศาล น้ำริด้วยปัญญาเอ่ยปรีชาชาญพระผู้บานตรัสพลัน เอ่ยในทันที ทรงตรัสว่า อนิจจา เอ่ยกรรมของเราคิดเหมือนพี่น้องเอ่ยเกิดร่วมใจ ควรประทุษ จริต เอ่ยทำผิดใจ เราคิดไว้ แรกเริ่มเอ่ยแต่เดิมที แม้นเราได้บำรุง กรุงโดยเที่ยงจะชุบเลี้ยงชูพัก เป็นศักดิ์ศรี ควรหรือมากลับใจ เป็นภัยรีโทษทันนี้ถึงตาย วายชีวา จึงตรัสสั่งสมิง อินทชีพท่านจงรีบเร่งทำสมน้ำหน้า เอาถุงใส่ ถ่วงลง ในคงคา ที่ท่าคานอก ให้ตายพลัน บัดนั้น อินทชีปรับสั่งนารังสรร นายทหาร แวดล้อมเขาพร้อมกัน ชุดยีกรรมกองนั้น รีบออก มา ครั้นถึงซึ่งท่าครา นาคายาย จับยีกรรมกองใส่ ในถุง ผ้า แล้วผูกรัดมัดซ้อนก้อนศิลา พอได้ทาผลักส่งลงน้ำครืน ครั้นเสร็จพรานชีวียี่กำกอง ถ่วงลงคลองน้ำใหญ่ มิชาย ตื่น แล้วชวนกัน อึกกระทึกครึกครื้น ต่างกลับคืนเข้าใน ขยาย พรัน
เมื่อเอ่ย เมื่อนั้น เจ้าราชาธิราช เอ่ย รังสรรค์ สั่งสมิง พ ชะ ใจชะกัน ซึ่งเมืองทะละนั้น จงครอบครอง ช่วยดูแล อำมาตย์ ราษฎรอย่า ย้อนแยกไป เป็นใจ สอง จงเร่งตรา เตรียมตรวจ เป็นหมวดกองแต่งสำรองนาวา ดูยาเยียว สมบัติกรรมกอง ของแปลกๆให้สมิงสามแหลก ผู้เฉลียว ซึ่งแต่เดิม มีนาม พ่อสามเกลียว ให้คนเดียวเงินทอง ของมากมาย
เบัดนั้น สองสมิงบังคม สมใจ หมาย ชวนกรมการในเมืองเยื้องไกล พร้อมไพรพล ทั้งหลาย รีบใคร ครา
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น พระผู้ ดำรง กรุงหงสา จะยกพยุหบาท ยาตรา ปีพารามองมา นคร พร้อมโยธา นาลัง ตั้งกระบวนทั่วทวนกองทัพมา สลับสลอน ทรงพระแสงสำหรับ กับพระกร พระภูธรเสด็จ จรลี ขึ้นทรง พระยา เอ๋ยขชาชาติ เจ้าราชาธิราชเอ๋ยเกษมศรี ได้เวลา ฤกษ์งาม เอ๋ยยามดีเคลื่อนโย ธีทัพหลวง เอ๋ยหลวงคันลาย
เถึงเมืองมองมาละนักครา เห็นสมิงเลิกพระตระเตรียม ไพร รักษาเมืองแข่งขันป้อง กันภัย แม้นเข้าไปหักเมืองเปลืองโย ธา เมืองพระสิมนั้นไซ เราได้ยิน สมิงโลกนรินอยู่ รักษา กับ อีกด้วย สมิง นรธา บุตรสมิง เลิกพระอยู่ ระวัง จะยกเยืองตีเมืองพระสิมก่อน แล้วจึงย้อนรีบยกตัดวก หลัง ให้สมิง เลิกพระ ละลา ละลัง จึงตรัสสั่งโยธาเคลื่อนคลา ใคร
ท่านผู้ฟัง เวลาของ เสภาเรื่องราชาธิราชหมดลงเพียงนี้ จำเป็นต้องขอยุติไว้เพียงนี้ก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ